อุ้ยน่ารักอ่ะโบน่ารักชิบหายเฮ้ยแต่ว่าน่าดูด้วยดาราแล้วก็ชื่อผู้กำกับแต่ teaser ตัวนี้เราฟันธงว่าน่าดูสวัสดีครับนี่เออร์ตี้นะครับ
เออ ครับผม อืม อืม สวัสดีครับ คุณโจ๊กครับ
อนุนเกต
โต้งอ่ะ
พวกเราแก๊งโฟเรามาจากแก๊ง
อืม
PASAHNANG นะครับเพจภาษาหนัง
ใช่แล้ว
เพจเราก็
เป็น กรอนอย่างงี้
อยู่ในทุกช่องทางเลยสะดวกช่องทางไหนก็
ครับผม ไปตามกันได้
ติดตามได้
วันนี้มาในPASAHNANG REACTION trailer วันนี้เป็นหนังไทย
หนังลงเหรอ หนัง
หนัง
พี่
ลงเนาะชอบมากเลยหนังไทย
ไทยครับ
ชื่อเรื่องว่าอนงค์ myboo ยังไง
ไม่บูแปลว่าอะไร
ไม่แน่ใจครับแต่เป็นหนังของพี่เอส
บูมันเป็นแบบหลอกๆแล้วหลอน
My boo แปลว่าที่รัก
อ๋อจริงเหรอ
หรือบูอีกคำหนึ่งก็แปลว่าหลอกหลอนอะไรเงี้ยแบบบู
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นค่ายหนังใหม่นะ
อ๋อ
อ่ะ
ค่ายใหม่ชื่อค่ายอะไรนะ
จังก้า
จังก้าเขา
จากการที่เขาเป็นเฮาส์อยู่แล้ว
เป็นอันนี้ไว้เป็น
ทำภาพยนตร์โฆษณา PS เหรอ
Workpoint หุ้นกับ M Picture
อื
แล้วก็เป็น PS คมกิจที่ทำหนังเรื่องอะไรนะ
ม PS นี่เพื่อน
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทเขาทำอะไรเพื่อนสนิทแล้วทำอะไรวะทำไมจำได้เรื่องเดียววะ
สนิท เยอะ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 
เหมือนมีอีกนะแต่จำไม่ได้
แต่เด่นสุดคือเรื่องเพื่อนสนิทเนาะเป็นหนึ่งในผู้กำกับแฟนฉัน
ที่เราจำได้ อ่า
อ่ะมาลองดูกันเฮ้ยเรามีเบอร์มีไลน์กันนะ
อ่ะครับผม ยังไง
PS
เรื่องหน้าฮะต้องตัดแล้วฮะ
เคยตัดโฆษณาให้เขาเรื่องหนึ่ง
ที่นี่เหรอเข้ามาที่นี่เหรอ
ตอน Edit ไทย
อ๋อที่ไทยอนง
ไม่ได้มาจากจังก้านะมาจากจอยรับขับนะ
อ๋อตอนนั้นรับจอบอ่ะ
ทำบ้านผีสิงต้องมีอะไรบ้าง เฮ้ยนี่ลูกพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์
อืม
รักไปช้ำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ร้อง
อ๋อ
นี่ลูกเขา
หนังผีเหรอ มีบ้านหลอน
ตามบ้านมีสิ่งหนึ่งต้องมีบ้านหลอนเนี่ยเหรอ สีสวยนะ
ไม่ชอบหนังที่กลางคืนเป็นเขียวๆเงี้ย
หลอกอ่ะ อืม
เขียวๆฟ้าๆเนี่ยโคตรไม่ชอบเลย
ทำไมอ่ะ
หลอก
สอง
เฮีย
สองก็ต้องมีผี
เฮ้ยนี่แรปเปอร์ที่พูดไม่ค่อยชัดอะ
อืม
ไอ้โฟอีฟด้วยนี่
4EVE
อ๋อโฟอี
หนังไทย
อ้าวก็ Workpoint เป็นหุ้นไง
อืม
นี่หนัง Workpoint ไงเฮ้ยคนนี้เราชอบ
อ๋อ โมเบลดา
โบเมลดา
โบที่เป็นแฟนอเล็กปะ
ใช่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 
อื
เฮีย
มผีดิบน่ารัก
หลงรักผี
อ๋อ feel good
กูเจอผีกูก็ชอบนะ
เออเจออย่างนี้นะ มาบ่อยๆเลยฮะ
คนนี้ตอนนี้กำลังดังนะคนกำลังชอบนะลูกพี่สุดเนี่ย
ใคร อ่า ลูกพี่เจี๊ยบ อ๋ออนงค์
อ๋อผีเชื่อน้อง
ซึ่งเป็นผีจริงๆมาอยู่ในบ้านผีสิงปลอมเงี้ยเหรอ
อ๋อเหรอ
ก็เมื่อกี้มันเป็นแบบเปิดวิก
ภาพยนตร์โดยคมกิจศรีวิมล1 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
อ๋อ อ่า
1 พฤษภาคมอันนี้เหมือนเป็น teaser
น่าสนใจน่าสนใจครับผม
จะบอกว่าเราชอบ teaser ตัวนี้ก็ไม่เชิงนะแต่เราว่ามัน message มันชัดนะว่า
อ่าหนังตลกแน่นอนแล้ว
ใครเล่นมั่งใครกำกับมีความน่ารัก เป็นหนังผีตลกอะนะเราว่านะ
อืมดูก็ไม่น่ากลัวแหละนะถ้ามาแนวเนี้ยนะเป็นหนังตลกแล้วล่ะ หนังรักอ่ะ อืม
จริงๆพี่เอสเป็นคนทำหนังแบบถ้าเราจำได้เพื่อนสนิทเขาก็เป็นคนทำหนังโรแมนติก comedy อะเนาะ
ใช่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 เล่าเรื่องดี
เอ้ยทำไมมีเหมือนมีซันนี่
มีซันนี่นะครับ
มียาป่อมแปมด้วย
ฮะ ทันนี่ไหน
ซันนี่โซน
ซันนี่ไง
เอาจริงเหรอเมื่อกี้เห
เออ
ใช่
รอ
ตะเกีย
ครับมีด้วยครับพี่
ไวมากเนี่ยโบเมลดาเราชอบดูคลิปเขามากเขาน่ารักมากที่ล่าสุดเขา
อืม อืม
ที่เขาหึงอาหารอะ
ใครพี่ ฮะ
หึงอาหาร
หึงอาหาร
คือไปกินข้าวกับแฟนเขาอเล็กอาเล็กบอกเฮ้ยอันนี้มันอร่อยมากเราต้องคิดถึงเมนูนี้อีกแน่เลยเขาก็แบบเธอเป็นใครทำไมแฟนฉันบอกคิดถึงเธออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเป็นหยอกหยอกกัน
ด่าด่าอาหารน่ารักมาก
เออ ด่าอาหาร
กูชอบ
พี่นี่ก็ตาม
เออเออ
<laughs> โซเชียล
เฮ้ยแต่ว่าน่าดูด้
ครับผม
วยดาราหน้าหนังดารา
เออ
ค่อนข้างจัดเต็มเนาะมี4EVE ด้วยซ้ำเนาะแต่แก
ใช่ครับ
แล้วก็ชื่อผู้กำกับเราว่า
อืม อืมพีเอส
น่าดูแล้วก็
ครับ
มันเป็นหนังเปิดตัวของค่ายหนังค่ายใหม่
อืม
เราว่าเขาก็ต้องแบบเน้นๆปั้นๆมาเหมือนกันแหละหนังเปิดตัวค่ายเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
คือถ้าเรื่องแรกมันแป๊กอ่ะค่ายนี้ก็อาจจะอยู่ยากแล้วแต่นี่เราเลยเชื่อว่าหนังเรื่องแรกที่มันเป็นการเปิดตัวค่ายเนี่ยคือแม่งตั้งใจแน่
อ๋อ อืม แต่หนังโฆษณาเขาก็เยอะนะทำไมเขามีเวลาทำหนังใหญ่ด้วยวะ
ๆรอ ทำไมเราไม่เคยตัดโฆษณากับเขาเลยวะ
เขาไปที่อื่นเนี่ย
โถ
เขาอยู่แถบนู้นพี่อยู่แถบแถบ
อ๋อ
แถบ แถบทัศนียานนท์
อ๋อที่จอดรถก็น้อยไปไหมพี่เฮ้ย
อืม
ลิฟต์แม่งก็มีผีสิงนะลิฟต์สองมีผีสิงนะพี่รู้ป่ะ มึงลองขึ้นลิฟต์ตัวนั้นกลางคืนหลังเที่ยงคืนมีกลิ่นมะลิด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โหไซโคไซโคเขาว่า
เมื่อก่อนตอนเด็กๆเว้ย
พี่มีปัญหาอะไรกับคนแถวนั้นป่ะ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆมีบริษัทยาบันสั้นต่ออยู่ตึกนั้น
อ่ะ ครับผมพี่โอพี่โอ
เขาชอบจ้างเรา เขาชอบจ้างเราไปซิงหนังตอนเด็กๆแล้วกูเวลาไปซิงหนังกูก็ต้องไปหลังกูเลิกงานกูไปเที่ยงคืนเงี้ยเขาให้กุญแจไว้ผัดกันไปกับเฮียโอ
อืม อื ม
<laughs>
ก็ซิงถึงตีสองตีสามแล้วตอนเช้าเขาก็พี่โอเขามาตัดพี่โอกับพี่ป๊อปยาบันสั้นต่อเขา
เออเออ ครับ เออ
ก็มาตัดหนังอะไรเงี้ย
เออ
แล้วกูก็
เจอเหรอเจอ
ขึ้นลิฟต์ตอนตีหนึ่ง
ได้กลิ่นเหรอ
ขึ้นลิฟต์กลับตอนตีสี่อะไรเงี้ย
อ่า
บอกไอ้เหี้ยแม่งมาแค่กลิ่นมาทำเหี้ยกระจอกว่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ท้าทายเราเนี่ย
อ่อนว่ะอะไรเงี้ย
เออ อ่ะเดี๋ยวคงจะมี trailer มาให้ดู
แล้วก็
ซึ่งอันนี้มัน1 พฤษภาคมก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมอยู่นะ
เหรอไม่เดี๋ยวนี้ปิดเทอมพฤษภาวะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ตอนนี้ปิดแล้ว
มันเลื่อนตั้งแต่โควิด
ปิดไม่ปิดเทอมกันแล้วแต่ว่าไปเปิดอีกทีก็นู่นนะ16
อ๋อ
พฤษภาไง
อ๋อ
ก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
เหรอ
ใช่
ทำไมกูปิดเมษาวะ
โอ้ยจริงเหรอ
นี่ลูกคนเล็กเรียนถึงวันศุกร์ลูกคนโตยังทำหนังส่งอาจารย์อยู่เลย
นั่นมหาลัย
อ๋อนี่ลูกคนเล็กอนุบาล
โอ้ยอนุบาลเขาก็ปิดแล้ว
ถึงวันศุกร์
โอ้ยนี่เรียนเยอะนะเนี่ย
ไม่เรียนลูกกูไม่เห็นเรียนเหี้ยเลยวันๆเหี้ย ปลูกข้าวเล่นดินเหี้ยในโรงเรียนเหี้ยกูแม่งอัดอั้นตันใจมากทุกวันนี้ จะขึ้นป.1ยังเขียนชื่อจริงตัวเองไม่ได้เขียนได้แต่ชื่ออะไรนะ
เอ้ยก็ดีพี่
แล้วโยกโยเขียนโยกโย
เออ
ต่อปากต่อคำเด็กสมัยนี้
อันนี้แค้น
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะโบน่ารักชิบหายอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูตัวอย่าง
เออ ครับผม
ตัวเต็ม trailer แล้วเรามา reaction กันอีกทีแต่ teaser ตัวนี้เราฟันธงว่าน่าดู
อืม อ่า
เรารอดูละเดี๋ยวรอดู trailer อีกทีหนึ่ง
น่าจะสนุก
อ่า